ป้าแพทสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องป้าแพทด้วยเนี่ย วันนี้นะคะเราก็อยู่เกม One Punch Man The Strongest เราก็มีตัวใหม่มาแล้วป้าแพทก็เคยบอกแล้วว่าป้าแพทแบบอยากเลิกเล่นเกมนี้เพราะมันที่มีตัวดงตัวดำมันเกลียด มันเกลียดตัวดำมากๆเลยแต่ พอเราไม่ได้เล่นนานๆพอเราเข้ามาเนี่ยเกมมันก็จะมีเพชรให้อะไรให้อะไรอย่างเงี้ยป้าแพทก็จัดมาแล้วนะคะเอาเพชรมาซื้อเลยนะคะ58ใบนะคะตัวดำนะคะก็ไม่คิดว่าจะได้หรอก58ใบอ่ะก็ไม่ได้เป็นคนดวงดีอะไรขนาดนั้นแต่ก็อยากมาลองเล่นดูอยากมาลองสุ่มดูเผื่อมันได้ปะดูพลังตอนนี้ดิ1.8 ล้าน ได้ข่าวว่าเขาเล่นเขาปั้นทุกวันนี้เขาปั้นตัวเดียวอะ2 ล้านกว่าแล้วพลังต่อสู้อะแต่เราอะ5-6ตัวได้แค่1.8 ล้านคิดดูแล้วกันว่าแบบ ไม่ได้เล่นนานมากโอ้ไม่ได้เล่นนานมากจริงพูดเลยนะคะก็เอามาสุ่มเลยดีกว่าไม่ต้องพูดเยอะนะจ๊ะขอมาเลยมาเน้นๆ50ใบที่ขอให้ได้โคเทสึเลยนะคะโกเคสึ มาเร็ว มาจ้ะ สายฟรีต้องอยู่ได้สายฟรีต้องมาได้ ฉันก็เป็นฮีโร่ระดับ A ใครอะสเน็กเหรอ
俺のような立派なヒーローを
สเน็กจริงๆด้วยโอ้โหขนาดไม่ได้เล่นนานยังจำได้เลยว่าเป็นสเน็กโถ มาเอาให้ได้มาให้ได้ เริ่มสำรวจกันเถอะ ใครอะ บอลทองเหรอ
早速調査を始めます。
อ๋อ สปริง มัดแต่กับบอลทองไปด้วยกันไงมาสำรวจด้วยกัน คุณไม่ได้แล้วล่ะเลิกไหม โอ้ไม่ได้เลย มันจะอะไรกันนักหนาเนี่ย ติดตามข้าบุกโจมตีอันนี้ใครอะติดตามข้าเนี่ย ใต้ดินปะ
ヒーローとやらを殲滅すれば地上はわしらの。
ไม่ใช่น่านฟ้าโห โอ้โหคุณ เกินไปปะเนี่ย ที่ไม่เคยเสี่ยงอันตราย ใครละเนี่ย
自分たちに進化の必要性がないと思ってい
จีนัทโอ้ลืมไปหมดแล้วอ่ะโอ้ลืมได้ไงอะเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องมาหรอกคนจะสื่ออาจริงๆเออายังไม่เจอทั้งตัวเลยเนี่ยโอ้โหกระโดดของฉันนะ ยูเอ็นอีหัวล้าน
なぜ働かなければいけないのか。
อ้าว โอ้โหไม่หวังแล้วค่ะคุณ บ้าปะเนี่ย ให้กินเกลือขนาดนี้บ้าปะเนี่ย ฮะ
Z 字の怪人情報見たか？
โอ้โห
タンクトップタイガー参上。あんた
โอ้ โห หวังสูงไป 50ใบหวังสูงไปเขา180ใบโน่นเขาการันตีอ่ะใช่ปะ
A 級なら心強いぜ。
โอ้โห
よし、我々は全力で応援だ。
สายฟรีอยู่ยากค่ะ
俺は元バング先生の2番弟子だぞ。
แล้วสายฟรีอยู่ยากแต่ถ้าจะอยู่ได้ต้องเป็นสายฟรีแล้วก็อดทน
もう逃げ場はないぞ。
ได้เพชรมาเท่าไหร่ซื้อแต่ใบดำเนี่ย
よし、我々は全力で応援だ。
ต้องเป็นสายฟรีอดทนด้วยนะคะแต่ว่าแพทไม่ใช่ไม่อดทนโอ้ โอ้
俺は強者しか認めねえ。
ดูพลังยังแค่300,000อยู่เลยอะ อดทนทำไมวะอดทนไปเพื่ออะไรอะ กูไม่อดทนละกูไม่เล่น